ครับและลำดับต่อไป
ครับผมก็ขอกราบรัตนานิมนต์นะครับพระครูปัญญาชยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอสามร้อยยอดเจ้าวาดวัดสามร้อยยอด พิจารณาผ้าบางสกุลครับกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ ครับผมก็ขอกราบรัตนานิมนต์พระ มหาวารินวัดคลองวานพิจารณาผ้าบางสกุลครับกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ ครับก็ขอกราบรัตนานิมนต์ พระอาจารย์บุญแทนจันทสีโลผู้ช่วยเจ้าวาดวัดทุกตะโคตพิจารณาผ้าบางสกุลครับ กระผมก็ขอกราบรัตนานิมนต์พระใบดีกาทวีกันตะสีโลนะครับวัตถุตะโคตพิจารณาผ้าบางสกุลครับกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ
ครับเรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ทางคณะเจ้าภาพ ขอกราบขอบคุณท่านประธาน ท่านสสมนตรีปานน้อยนนท์ ท่านสสจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ มาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ นายสมเจตน์ ยอดย้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองปราณบุรี ในครั้งนี้เป็นอย่างสูงนะครับ และในลำดับต่อไป ทางคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญ ท่านอาจารย์เจริญพรมีจิต และอาจารย์โรงเรียนปากน้ำปราณวิทยา อ่านประวัติ ผู้วายชนขอเรียนเชิญครับ
ประวัติผอ.สมเจตน์ ยอดย้อยผอ.สมเจตน์ ยอดย้อย เกิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ณ หมู่บ้านเขาเต่า ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นบุตรของนายประสิทธิ์ นางเจียมจิตกรุงเทพมหานคร ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อย โรงเรียนพรหมานุสรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบประกาศนียบัตรชั้นต้น วิทยาลัยครูจันทร์สุนทร และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จบครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากร้อยยอดวิทยาคม วันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนปากน้ำปราณวิทยาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนปากน้ำปราณวิทยา ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนปากน้ำปราณวิทยา และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับคุณพ่อและคุณแม่ เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายที่ดินจำนวนสามไร่ เพื่อสร้างโรงปฏิบัติงานโรงงานทอผ้า บริจาคที่ดินจำนวนหนึ่งไร่เพื่อเป็นที่สาธารณประโยชน์ให้กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตลอดระยะเวลาที่รับราชการผอ.สมเจตน์ยอดย้อยอุทิศเวลากับทางราชการอย่างสม่ำเสมอและสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้ใต้บังคับและบุคลากรของโรงเรียนเมืองปราณบุรีเพื่อพัฒนาโรงเรียนจนผ่านการประเมินมาตรฐานจากกระทรวงศึกษาธิการจนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนในฝัน มีความเสียสละให้กับส่วนรวมช่วยเหลือหน่วยงานทางราชการองค์กรเอกชน
จุดแสงตะวันดับ ลับมืดมน จากข่าวร้ายที่สับสน และโศกอาลัย เพราะความจริง พ่อ สมเจตน์ยอดย้อยจากเร็วพลัน เหมือนหลับฝัน แล้วต้องตื่นสะอื้นอาย ไม่มีแล้วต่อไปนี้เสียงสอนสั่ง ไม่มีแล้วคำลาใจ คราวอันอาย เมื่อพ่อ สมเจตน์ยอดย้อยสิ้นบุญไป ทางอะไร ในความดี ที่พัฒนา ห้าสิบเอ็ดปี ที่ท่านเป็น บำเพ็ญสร้าง ศิษย์ต่างรู้ท่านเชิดชู การ ศึกษา เมืองปราณบุรีที่สร้างสรรค์ สู่ฝันงาม รวมคุณค่าจะคงอยู่ ผู้พิน ไทย ที่ สิบเก้าตุลา ฟ้ามีผล ครอบครัว ญาติเพื่อนครู ทุกตำบล เมื่อท่านลับ ดับอายุ ไข ความเจ็บป่วยนั้นร้ายทำลายใจ พระ ท่านไป ไม่หวนกลับ คืน ขอ กุศล ผลบุญ โปรดหนุนส่ง ขอ พ่อ สมเจตยอดย้อยจง สู่สวรรค์ สุขหันษา สู่ สัมปรายภพ โศก รา นิโรธา ด้วยศรัทธา อาลัยมัน นิรันดร์
ไตรภพ ผู้มีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นใน